แต่งหล่อๆกับสายยีราฟแคะนะคะ จอยแนะนำคันนี้เลยคือแต่งจัดเต็มมากๆเลยนะคะ ทรงแบบนี้คือถือว่าสุดยอดมากๆเลย เดี๋ยวเริ่มต้นกันที่ด้านหน้ารถเลยนะคะ ด้านหน้ารถตัวนี้นะคะ ลูกค้าเลือกลงฝากระโปรงคาร์บอนด้วยของงาน M ธนูทองนะคะ เป็นลาย F1 นะคะ สวยๆหล่อๆแบบนี้เลย แล้วก็เราจด2สีให้กับลูกค้าเลยนะคะ แล้วก็ส่วนล้อแม็กนะคะ ลูกค้าลงแม็กลายใหม่ของเราเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นลายงานของ JP นะคะ Racing แล้วก็น็อตดุมฝาครอบเบรกนะคะ จะเป็นสีแดงยกชุดเลย สเต็ปยางนะคะ อยู่ที่ 25550 R18 นะคะ รุ่นนี้นะคะ ลูกค้าจัดทรงโหลด ย้ายแหนบนะคะ หน้า 2 หลัง 4 คือเตี้ยมากๆเลย ถือว่าคันนี้คือเตี้ยที่สุดตั้งแต่แต่งมาแล้วนะคะ แล้วก็ฝากระโปรงค่ะ ด้านท้ายเนี่ยตัวนี้ก็คือคืนให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็ด้านท้ายรถค่ะ มาพร้อมไฟท้ายแบบ LED นะคะ แล้วก็มองหลังแบบ built-in แบบนี้เลยนะคะ กันชนท้ายแบบ built-in ค่ะ รุ่นนี้ยังเป็นรุ่น LDA นะคะ เดี๋ยวต่อที่ภายในค่ะ นี่เลย ติดตั้งฟิล์มเขียวใสนะคะ งานรหัส R50 สายซิ่งแบบนี้เลย แล้วก็ด้านภายในนะคะ มาพร้อมหน้าจอแสดงผล 7 นิ้วพร้อมกล้องมองหลังฟังก์ชันที่พวงมาลัย ในรุ่นนี้นะคะ ยังเป็นเบาะผ้าอยู่นะคะ เกียร์ธรรมเอ้ยไม่ใช่ <laughs> รุ่นนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ โอเค ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจโปรโมชั่นรุ่นไหนสามารถทักหาเซลล์จอยได้เลยนะคะ จัดโปรทุกรุ่นติดต่อจอยได้ 0806601022 วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ